การเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นเหตุการณ์สำคัญที่สะท้อนถึงความพยายามในการสร้างเอกลักษณ์ และความเป็นชาตินิยมของไทยในช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญกับสถานการณ์ทางการเมือง และการทหารที่ซับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง คำว่าสยามมีรากศัพท์มาจากภาษาสันสกฤตแปลว่า ผู้มืด หรือคนผิวคล้ำ ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกประเทศไทยในอดีตตั้งแต่สมัยอาณาจักรสุโขทัย และอยุธยาการใช้คำว่าสยามเป็นที่รู้จักแพร่หลายในหมู่ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวยุโรปที่เข้ามาติดต่อค้าขายกับราชอาณาจักรแห่งนี้ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เป็นต้นมา อย่างไรก็ตามในยุคหลังๆคำว่าสยามเริ่มถูกมองว่าไม่ได้แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติไทยอย่างเต็มที่ และอาจมีความหมายเชิงลบในบางบริบทเช่นการสื่อถึงความล้าหลัง หรือความแตกต่างทางวัฒนธรรม การเปลี่ยนชื่อประเทศในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง มีสาเหตุสำคัญที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดชาตินิยม และการปฏิรูประบบการปกครองในยุคจอมพลป.พิบูลสงคราม ในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองประเทศไทย พยายามสร้างภาพลักษณ์ของความเป็นชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยใช้คำว่าไทย ซึ่งหมายถึงเสรี หรืออิสระ เพื่อแสดงถึงความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมสังคม และประวัติศาสตร์ของชนชาติไทยการเปลี่ยนชื่อประเทศ จึงเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างอัตลักษณ์แห่งชาติ National Identity ในช่วงเวลานั้นโลกกำลังเผชิญกับกระแสชาตินิยม และการขยายอำนาจของมหาอำนาจเช่นญี่ปุ่น และเยอรมนีการเปลี่ยนชื่อประเทศเป็นประเทศไทย จึงเป็นการแสดงออกถึงความเป็นเอกราชและเสรีภาพของประเทศรวมถึงการต่อต้านการครอบงำจากต่างชาติ จอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นมีนโยบายส่งเสริมความเป็นชาตินิยม และปรับปรุงประเทศให้ทันสมัยภายใต้แนวคิดรัฐนิยม Statism ซึ่งเน้นการรวมศูนย์อำนาจ และการสร้างเอกภาพในสังคมการเปลี่ยนชื่อประเทศเป็นประเทศไทย จึงเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายดังกล่าว เพื่อสร้างความสามัคคีและความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ การเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นประเทศไทย เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ตามประกาศของคณะรัฐบาลในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม โดยมีรายละเอียดดังนี้ กฎหมายฉบับนี้กำหนดให้ใช้ชื่อประเทศว่าประเทศไทยแทนชื่อเดิม สยาม เพื่อแสดงถึงความเป็นชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว รัฐบาลได้เผยแพร่แนวคิดเรื่องการเปลี่ยนชื่อประเทศไปยังประชาชนทั่วประเทศ พร้อมกับรณรงค์ให้ประชาชนมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย สยามเป็นประเทศไทย มีผลกระทบในหลายด้าน ดังนี้ การเปลี่ยนชื่อประเทศช่วยเสริมสร้างความเป็นเอกภาพ และความเป็นชาตินิยมในหมู่ประชาชน ทำให้ประเทศไทยมีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนขึ้นในเวทีระหว่างประเทศ การเปลี่ยนชื่อนี้ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของชนชาติไทยมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของภาษาศิลปะและประเพณี การเปลี่ยนชื่อประเทศช่วยให้ประเทศไทยมีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักมากขึ้นในระดับนานาชาติ ซึ่งส่งผลดีต่อการค้าและการทูต การเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ แปดสิบสอง เป็นผลมาจากการผสมผสานของแนวคิดชาตินิยม การปฏิรูปการปกครอง และสถานการณ์ทางการเมืองในยุคนั้นการเปลี่ยนชื่อนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างเอกลักษณ์ และความภาคภูมิใจในความเป็นชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาประเทศสู่ยุคใหม่ที่ทันสมัย กดไลค์เป็นกำลังใจให้เรา กดแชร์เพื่อแบ่งความรู้ดีๆ ให้เพื่อนคุณ กดติดตามเพื่อรับชมเรื่องใหม่ทุกวัน รักและขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ